บางครั้งมันก็ คิดไปคิดไปมันก็ มาเอง บางครั้งสังหรณ์ไปมันก็มา หลายเทื่อแล้ว มีแนวผ้าเว้าผ้าหยังไปบางเทื่อ
ภูมิเพิ่นมาให้แม่นบ่ปู่ ก็ได้ยินปู่ว่าอันภูมิเพิ่นสิไปกองสลากวัดจังซี่บ่ปู่
เพิ่นสิไปนี่ละเพิ่นสิเอาเลขมาให้มาป้อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มันก็มีเส้นมีหยังอยู่นี่แหละในตัวนี่แหละ คิดซื่อๆมันก็ถูกที่บางเทื่อ
ยามดวงขึ้นคิดซื่อๆก็ถือ
ยามมันสิอันดวงมันสิเข้าน่ะ
ค่ะ
คิดซื่อๆมันก็ถูก
เอานั่นแนวสัตว์
19เป็นหยังกับปู
เป็นล่างเท่านั้นแล้ว19ซื้อบ่กลับก็ได้
แต่บ่ได้นะ
บ่กลับก็ได้ที่ปูตัวนี้
โอ้ยจัง
19นี่เป็นล่างแล้ว ซื้อบ่กลับก็ได้
19 เป็นล่าง
ถูกรวด
เป็น
งาน
ล่างอย่างเดียว
ล่างหรือเป็นล้านก็ปู
เป็นล่างก็เป็นล่างโลด
เป็นล่าง
เป็น
บ่
เป็นล่าง
ล้านเลย ว้า 19
เทิงล่างเทิงล่าง
เทิงล่างเทิงล้านบ่ปู
19 19
19เป็นล้านเด้อพี่น้อง
เป็นลุ่มพร้อม
เป็นทั้งลุม
ที่เราถือว่าอาจารย์ปูว่า
เอาปูกราบนมัสการค่ะปู กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
ว่าสิมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายประสันจะปูสุดท้ายบ่ปูนี่
สุดท้ายแนวทางก็มี บนมีล่างนั่นแหล้ว
จ้า นี่เท่านั้นแล้วปูบนล่าง
แนวทางนี้เป็น นิมิตฝันบ่ค่ะปู่
บ่แล้ว
ปูฝันแล้วไปจ้า
อยู่กับอัน มโนสำนึกนี่ละ บางครั้งมันก็ คิดไปคิดไปมันก็ มาเอง บางครั้งสังหรณ์ไปมันก็มา หลายเทื่อแล้ว มีแนวผ้าเว้าผ้าหยังไปบางเทื่อ
พุ่มเพิ่นมาให้แม่นบ่ปู่ ก็ได้ยินปู่ว่าอันพุ่มเพิ่นสิไปกองสลากวัดจังซี่บ่ปู่
เพิ่นสิไปนี่ละเพิ่นจะเอาเลขมาให้มาป้อน ให้สร้างนั่นสร้างนี่
ค่ะ
ตามคำขอเฮานี่ละ
เพิ่นสิไปเมื่อใดล่ะปู่
คืนนี่นั่นแหล้ว
มื้อแลงนี่บ่
แลงนี่แหล้ว
อ๋อ
เพิ่นก็ไปคราวเดียวนะแป๊บไปคราวเดียวทั้งตัวเพิ่นมีฤทธิ์เนาะ
ค่ะ
เพิ่นมีเดช
ไปแวบเดียวนะที่ปู
คราวเดียวตัวกรุงเทพเพิ่นสิพ้อ หน้าที่หยัง
ไปได้แล้วเพิ่นก็มาบอก
มันก็มาบอกเฮา
จ้ะ
ได้มาตัวนี้
อ๋อ
ปูนั่น ปูนั่นปล่อยตัวนั่นปูนี่ปล่อยตัวนั่นปูเขาใหญ่ปล่อยตัวนี้ มันก็เว้าไปแล้ว อันเพิ่นมีเพิ่นไปมาเนาะ
ค่ะ เอาบัดนี้ในอัน มื้อนี้สิได้แนวทางตัวใดล่ะปู่บัดนี้
แนวทางเหรอ
ปู่มักตัวใดบ่จ้า
ปู่ก็ว่า2 3 4นี่แหละกับล่าง19
2 3 4
บน
บน
2 3 4บน19ล่าง
นี่คือชุดเต็ม
นี่ แนวทางเด้อ
2 3 4
2 3 4
2 3 4สเตตตัวนี้ปู
สเตตนั่นละ
มุ้ยคือเด็ดแต่ละปู
เรียง
อยู่เทิงปลายไม้บ่ปู2 3 4
ฝันบ่ปู่
วันเห็นเขาเล่นไพ่
ครับ
ไปบ้านเฒ่าแม่ เฒ่าแม่แล้ว เขาเล่นไพ่อยู่สองวง วงหนึ่งอยู่ข้างใต้ล่าง วงหนึ่งอ่ะเป็นผู้ชายล้วนๆ3 คน
ครับ
ปูไปจอดรถนั่นนะ ปูเป็นโยม ส่วนปูเล่น ปูเลยว่าเดี๋ยวขึ้นไปเอาเงินกับ เฒ่าแม่ก่อนว่าซั่นปูมีเงิน ปูเป็นโยมว่า เดี๋ยวจะมาเล่นน้ำดอกคาหนึ่งเดี๋ยว ที่เล่นน้ำมาท่าน ขึ้นไปเทิงเลยเห็นอีกวงหนึ่งบัดท่าน
ค่ะ
วงนั้นมีแต่ผู้เฒ่าไม่ยิ่ง
จ้า
4 คน นั่งเล่นอยู่ ที่เข้าไปเล่นแทนเฒ่าแม่เฒ่าแม่เลยห้าม ยังมาจับของกูว่าซั่น ก็เลยว่ามันจะเป็น3 4ว่าเลขอีกวงหนึ่งมี3คนเท่านั้น ฝันว่าเล่นไพ่แต่ว่าเจ้าของไม่จับเด้บ่ได้จับไพ่บ่ได้จับหยัง
แต่ว่าเหลียวเห็นมีคนเล่นจังซี่บ่จ้ะ
เราเห็นคนเล่นเอ๊ะแปลกอยู่เจ้าของคิดว่าถ้าเจ้าของลงเล่นเองนี่ มันสิเห็นตัวเลขเลยเด้ อันนี้เจ้าของบ่ได้เล่นบัดเดี๋ยวนี้อยากเขาเล่นบ่ได้เล่นบัดนี้ มันวงหนึ่งข้างล่างมันมีสามคนผู้ชาย หูจักข้างพร้อม มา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 ว่าซั่นขาดขาพอดีว่าซั่น โอ้เดี๋ยว บ่มีเงินว่าซั่นขึ้นไปขอเงินเฒ่าแม่ก่อนว่าซั่น ขึ้นไปถึงเฮือนแล้ว เห็นเพิ่นตั้งอีกวงหนึ่ง มีแม่ยิงล้วนๆสี่คนผู้เฒ่า โอ้ย มันสิเป็นจังได แต่ว่าผู้เฒ่าก็สิ
ก็เลยตีใส่ชุดนี้แหละตีปู
บ่ตุ่มวันนั้นฝันอีกอย่างหนึ่งเด้ฝันนั่น41อันงัวสองตัวนะแต่ปู่นี่ฝันแบบนี้ ฝันแต่โดนแล้วปู่บ่อยากเว้า
ค่ะ
บาดเทื่อนี้ เมื่อเพิ่นแนวทางปู่คิดไปเบิ่งแล้วคิดไป กลับไปคืนบ่แล้วฝันนั่น มีอันนี้อันเดียวที่ปู่ฝันว่า ไปเห็นวงไพ่
ครับผม
ก็เลยว่ามันที่เป็นสองวงคืนนี้จังเป็นคืนสุดท้าย
ครับ
รอบพุ่มเพิ่น
ยังสิเป็นอีกยังมื้อเช้าอีกเวียนมันแม่นบ่ปูนี่
ยังมันเศร้าเอง
จ้ะ
โอ้ย
เพราะเพิ่นสิไปกองสลากสะก้อนว่าจังซี่บ่ปู่
คันบ่แม่นก็ ซื้อเล็กๆน้อยๆก็พอ20-30 บาท
เรามีเลขปฏิทินนี่เด้ค่ะปู่เอาให้เพิ่นนำบ่เลขปฏิทินงวดนี้เพราะว่างวดก่อนมันเข้า78เอาบ่จ้ะ
ฮะ <laughs> มา
แล้วแต่
บ่เอา
บ่
บ่เอาเอา
หลาย มันสิหลายเนาะปู่เนาะ
ฟังเอาเด้อค่ะเลขปฏิทินเรา953
19มากไหนปู19
953อันนี้3443มันก็ใกล้กันนั่นแหละ
จ้า19มาแต่ไสปู่ล้านจ้า19
19นี่ มันมีแนวดลใจว่าให้คิดว่า19อะละ
ให้เราเว้า
คิดมักมันบ่ค่ะ
มันคิดมากหรอก คือว่าใส่ใจกับตัวนี้อยู่ ใส่ใจกับตัวนี้แล้วเป็นเลขล่าง ถ้ามันบ่เป็นบนก็ต้องเป็นล่าง เท่านี้ ซุ้มนี่ซุ้มเข้าล่าง ซุ้มเข้าบน มันสิเข้าบ่บัดนั้นเราก็ต้องเอาตัวนี้เป็นแนวทาง คืนนี้เราจะได้ตัดสินได้ง่าย คือว่าเพิ่นมาเว้า ว่าแม่นบ่แม่นนี่เราก็ต้องไปนั่งอธิษฐานอีกนั่งคืนนี้ก็ต้องสวดมนต์หรือนั่งแผ่เมตตาอีก อธิษฐาน ต้องให้เพิ่นปากเพิ่นเว้า คือบ่ได้ นั่นดอกแต่ว่าขอ ความเมตตาสงสารจากเพิ่น เฮาก็บ่มี ฤทธิ์ที่ไปเอาได้เนาะเฮ็ดบ่ได้เนาะเลขเนาะ
ครับ
เลขฝัน อันนี้มันเป็นเลขฝัน
234กับ19
แต่ขั้นมันเข่ากับเข่าเป็นตาไนคือกันนะเลขฟันน่ะ
ครับกันเขาเป็นตานายบ่ปู
เข่ากับเขาเป็นตาไนคือกัน
โอ้ ยโอ้ยเขาเป็นตานายเด้อพี่น้อง
บ่คิดว่ามันสิเข่ามันก็เข่า บ่ยาก แต่ว่ามันเป็นเลขที่ว่าหางเดียว บนล่างกับคนละหางโลด หลายเทื่อแล้วบางเทื่อเพิ่นก็บอกล่างก็เป็นล่างโลด เทื่อเพิ่นบอก26ล่างเด้อว่าซั่นเว้าจังซี่ล่ะ เว้าคือบ่ใส่ใจเฮาเนี่ยมันก็เป็นอีหลีออก26อีหลี บอก20ล่างเด้อเพิ่นว่าจังซี่ มันก็เป็นล่าง คืองวด32นั่นแหละ32ล่างเด้อเพิ่นว่า บ่ต้องกลับก็ได้ว่าซั่น โอ้ย พวก นั่นก็เอากันว่าซั่น